องค์ปราสาทสำหรับเก็บน้ำห้าบาราย อีกทั้งยังมีบารายซ้อนบารายซึ่งพบแห่งเดียวในประเทศไทย มีภาษาพูด การแต่งกาย เครื่องดนตรี ประเพณีและวัฒนธรรมดั้งเดิม ที่คงอยู่จนถึงปัจจุบัน การจัดงานไหว้พระจันทร์ ประออกเรียแคร์และงานลอยกระทงในครั้งนี้ จึงถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะ และส่งเสริมวัฒนธรรมที่มีคุณค่าทางศิลปกรรม ทางด้านสถาปัตยกรรม ประวัติศาสตร์ และโบราณคดีของจังหวัดสุรินทร์ให้เชื่อมโยงเป็นเครือข่ายกับศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดโดยรอบ เป็นการสร้างเครือข่ายทางศิลปะวัฒนธรรมในระดับชาติ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัด อีกทั้งยังเป็นการสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมของท้องถิ่น บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานไหว้พระจันทร์ เพราะเรียกแคร์และงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และขอให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอบคุณครับ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการมอบ กระเช้านะคะให้กับท่านนายอำเภอสักนิดหนึ่งนะคะโดยท่านผู้ใหญ่พงษ์รัตน์ศักดิ์ชัยนะคะผู้ใหญ่ บ้านชุมโบนะคะก็จะมีของที่ระลึกนะคะมอบให้กับ ท่านนายอำเภอของเรานะคะโอกาสนี้เรียนเชิญท่านนายอำเภอได้รับมอบ ที่ด้านหน้าเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะก็จะขอเรียนเชิญนะคะท่าน
เรามาที่ปราสาท ยายเหงานะคะซึ่งตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำลัง
ประธานในพิธีนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติได้บันทึกภาพร่วมกันนะคะ
เปิดงานเสร็จแล้วแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นพิธีรำบวงสรวงแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงโดย
ตรงบริเวณหน้าองค์ปราสาทนะคะเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
คุณแม่น้ำผึ้งเมืองสุรินทร์นะคะ ศิลปินแห่งชาตินะคะ ก็จะเป็นผู้ทำพิธีกรรม ซึ่งพิธีกรรมในครั้งนี้เนี่ยใหญ่มากเลย แล้วก็จัดใหญ่มากเลยเป็นงานประเพณีที่สำคัญ มีอายุเก่าแก่มากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะคะ ตามที่กล่าวรายงานนะคะ
ด้านล่างแสดงเลยก็ได้นะคะก็เป็นภาพที่สวยงามนะคะ
เดี๋ยวทุกท่านก็จะได้ได้ชมนะคะ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ร่วมบันทึกภาพนะคะกับท่านประธานในพิธีนะคะในวันนี้นะคะ
ครับ ตอนนี้ก็ขอเชิญช่างภาพครับช่างภาพได้บันทึก ภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับใน วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนในวันนี้เป็นการเปิดกิจกรรม ไหว้พระจันทร์ ปังออกเปียแอครับและก็เป็นการบรรลอยกระทงในวันนี้ โดยท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกครับ
อยู่หน้าแหละจ้ะตา จ้าจ้าข้างล่างข้างล่างก่อนก็ได้จ้ะเอาไว้ข้างล่างก่อนก็ได้
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ อีกสักครู่จะเข้าสู่พิธีการบวงสรวงพระจันทร์อัปราสาทภูมิโปน และในขณะนี้ถ้าท่านมองไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับดวง จันทร์เป็นดวงวันเพ็ญ ไงปิงบรบัตวันนี้วันเพ็ญเดือนสิบสองซึ่งถือว่าสวยงามมาก นะครับ
ค่ะ เพราะว่ามีเทพีนะคะนางจันเพ็ญนะคะซึ่งเป็น
ครับ ภรรยาของท่านประธานในวันนี้ครับ
นายก ค่ะได้ให้เกียรติมา
สอดคล้องพอดีครับ
สอดของพอดีสวยงามจริงๆนะคะในค่ำคืนนี้นะคะสำหรับ พระจันทร์วันเพ็ญในค่ำคืนของการลอยกระทงณปราสาทภูมิโปนแห่งนี้นะคะถือว่าเป็น สิ่งที่สวยงามนะคะ ค่ะในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญประธานในพิธีนะคะจุดเทียนเบิกบายสีนะคะเพื่อประกอบพิธีบวงสรวงองค์ปราสาทภูมิโปนค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่เตรียมเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์กำลังจุด ธูปเทียนชัยนะคะจุดเทียนชัยเพื่อสักการะบูชาแด่เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ประจำณปราสาทภูมิโปนแห่งนี้นะคะ
ซึ่งในช่วงพิธีประกอบพิธีบวงสรวงองค์ปราสาทภูมิโปนนะคะก็จะโดยคุณครูนะคะน้ำพึ่งเมืองสุรินทร์นะคะซึ่งเป็น นายกสมาคมนะคะศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้นะคะจะได้เป็นผู้ที่ นำพาพวกเรานะคะบวงสรวงองค์ปราสาทภูมิโปนในค่ำคืนนี้นะคะ
ขออนุญาตนะคะ ในโอกาสนี้ท่านประธานท่านได้จุดเทียนเบิกบายศรีเพื่อเป็นการบวงสรวง ในช่วงเริ่มต้นนี้นะคะ